ขอแนะนำสินค้าใหม่นะครับเครื่องถูพื้นอัตโนมัตินะครับ หรือหุ่นยนต์ถูพื้นอัตโนมัติจาก Misuta Electric นะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ ครั้งแรกก็คือชาร์จแบตทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงนะครับ 8 ชั่วโมง แล้วก็ครั้งต่อไปคือชาร์จ 10 นาทีนะครับ เมื่อชาร์จเต็มแล้วนะครับ เราถอดออกนะครับ โอเค แล้วก็ ลองกันเลยครับ มี 2 ปุ่มนะครับ 30 นาทีกับ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลองที่ปุ่ม 30 นาที นะครับอ้อลืมบอกผ้ามีให้ 2 อันนะครับ อันสีที่อันนี้คือสำหรับถูหยาบนะครับ ในพื้นที่ที่สกปรกมากๆนะครับ ใช้ผ้าสีนี้นะครับ กับพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะคลีนแล้วนะครับ เป็นการลงแว็กนะครับ ถ้าลงแว็กใช้ผ้าผืนสีฟ้าอย่างนี้นะครับ โอเค ลองกันเลย นะฮะ ก็เหมือนที่เห็นทั่วๆไปนะครับ หลายๆท่านเคยเห็นเคยดูกันแล้วนะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ชนแล้วเลี้ยวนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือถ้าห้องใหญ่มากๆ มันจะเลี้ยวของมันเองอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะลอง อันนี้เป็นน้ำนะครับ เทลงไปเลย โจ๊ก เดี๋ยวดูว่าพอมันเจอน้ำแล้วมันจะทำยังไงนะครับ เนี่ยฮะพอเจอน้ำปุ๊บ ยังไม่เจอนะครับพอดี คงต้องใช้จังหวะนิดนึง นะมันก็จะถูของมันไปเรื่อยเป็นการแรนดอมนะครับ เนี่ยตรงไปเจอน้ำปุ๊บ เห็นไหมฮะ ซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ มีเบรกอัตโนมัตินะครับเลี้ยวเปลี่ยนทิศทุกอย่างเป็นการแรนดอมนะครับมันจะเดินของมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับแบตก็จะหมดนะครับพอแบตหมดปุ๊บก็ ชาร์จใหม่10 นาทีแล้วก็ใช้งานได้ต่อนะครับสำหรับคอนโดทั่วไปนี่ครึ่งชั่วโมงก็ทั่วแล้วครับ ถ้าเป็นผ้าสีขาวอย่างเงี้ยมันจะ save แบตกว่านะครับถ้าเป็นผ้าสีฟ้าเนี่ยต้องเข้าใจว่าผ้ามันหนานะครับมันจะใช้แบตเตอรี่เยอะกว่าดังนั้นถ้าเราเซตไว้ที่15 นาทีเนี่ยอาจจะไปไม่ถึง15 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนผ้านะครับ โอเค อันนี้เปลี่ยนผ้าแล้วนะครับเอาตัวทีลืมกดเปิด นะฮะเปลี่ยนผ้าแล้วแล้วก็เปิดทำงานต่อนะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าถูผ้าสีฟ้าเนี่ยเหมาะสำหรับถูพื้นแห้งนะครับ เนี่ยพอเจอที่เปียกปุ๊บมันจะถูย้ำเห็นไหมฮะถูย้ำถูย้ำถูย้ำ ถูย้ำถูย้ำอย่างเงี้ยเหตุผลที่มันไม่เหมาะกับพื้นเปียกเพราะมันจะถูย้ำอยู่อย่างเงี้ยครับไม่ไปถูที่อื่นนะครับมันก็จะเปลืองแบตเตอรี่มากนะครับเพราะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนทิศทางเนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนทิศทางอยู่ตลอดเวลา และจะถูย้ำอย่างนี้จนกว่าพื้นจะแห้งนะครับ โอเค ควรจะใช้ผ้าสีขาวกับพื้นที่เปียกนะครับแล้วก็ใช้ผ้าสีฟ้ากับพื้นที่แห้งนะครับสำหรับการลงแว็กเท่านั้น